สวัสดีครับ ผมวุฒิจากเศรษฐีไม่มีนายนะครับ วันนี้วันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองห้าหกห้า นะ หลังจากที่เราไปซื้อเงาะนะ เมื่อคืนผมกลับมาจากจังหวัดบึงกาฬผมก็เอาเงาะมาลงที่บ้าน เสร็จแล้วประมาณเที่ยงคืนครับ แล้วก็ออกเดินทางไปจังหวัดอุดรกัน เดี๋ยวผมให้ดูเงาะก่อนครับ นี่เลย อันนี้ต้นทุนผมมาโลละยี่สิบนะ อันนี้ราคาหน้าสวนโลละยี่สิบบาท ก็มันจะเป็นตำหนิตรงที่ว่ามันจะเป็นสนิมประมาณนี้ <laughs> เป็นดำๆนะ เป็นสนิมเยอะ ค่อนข้างเยอะเลยแหละครับ สมกับราคานะ โลละยี่สิบ แล้วก็ความหวานคือหวาน แล้วก็ความร่อนเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่ สู้เงาะอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายไม่ได้นะ เท่าที่ผมลองชิมมาคือเงาะอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนี่อร่อยมาก กรอบหวานร่อนดีครับ ตัวนี้เนื้อจะไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่นะ แต่ว่าความหวานนี่คือหวานมาก แล้วก็ความร่อนคือกลางๆนะ บางลูกมันก็ติดเม็ดครับ อ่ะ ให้ดูพื้นของประมาณนี้แหละมันจะเป็นเงาะเบอร์รวมครับ พี่เขาบอกเป็นเงาะเบอร์รวม แล้วก็เมื่อคืนผมไปได้ทุเรียนมา ฝั่งนี้เป็นของร้าน เจ เอ็น ทุเรียนจันทร์ของรอบที่แล้ว เพิ่งจะได้แกะขายวันที่สิบเอ็ดคือเมื่อวานนะ วันนี้เป็นวันที่สิบสองครับ ก็น่าจะพรุ่งนี้น่าจะหมดนะ ของร้าน เจ เอ็น แล้วก็เมื่อคืนเราได้ชุดใหม่มาจากร้านเสี่ยอาร์มหนามตึง ตอนนี้ก็เป็นหมอนทองใต้ครับ ขึ้นรถที่จังหวัดชุมพร แต่ว่ามาจากทั่วสารทิศนะ มีทั้งยะลา นครศรีธรรมราชของชุมพรก็มีก็ประมาณนี้รวมๆแล้วเป็นทุเรียนใต้ครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อกัน สองเข่งนี้เป็นของเสี่ยอาร์มหนามตึง แล้วก็ตัวเนี้ยเป็นของร้าน เจ เอ็น ทุเรียนจันทร์ อันนี้เป็นของจังหวัดจันทบุรีนะ สองเข่งนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองเช็คเนื้อเปรียบเทียบเนื้อกันครับ เดี๋ยวลูกแรกเราแกะของใครดี เอาของเสี่ยอาร์มหนามตึงก่อนแล้วกันเนาะ หาลูกสุกก่อนครับ อึ๊บ <coughs> น่าจะโอเคนะ มา มาลองกันเลยอันดับแรกลองเช็คเนื้อก่อนครับ เพื่อความชัวร์จะได้ไม่พลาด <laughs> โอ้โห เสี่ยอาร์มหนามไม่ตึงแล้วครับ เสี่ยอาร์มหนามเทพปะโททำมารอบนี้ถือว่าโอเคเลยนะเนี่ย รอบที่แล้วเนี่ยทุกคนได้แบบเนื้อหนึ่งไปแบบแทบทุกลูกเลย บางคนได้ทุกลูกเลยนะ แต่ผมต้องยอมรับความจริงครับ ผมไม่โกหก ผมมีหลุดนะ <laughs> ผมขายไม่ได้ ได้เนื้อหนึ่งไม่ทุกลูกครับ มีเนื้อสองหลุดมาแล้วก็เนื้อสามก็หลุดมาด้วย เพราะว่าผมไปคัดท้ายรถคือแบบจ้องแต่ลูกกลมๆเลย มันก็คือความผิดผมเองแหละ <laughs> ลูกกลมเนี่ยสีเขาแบบไม่ค่อยเก่ง เนื้อก็เดินเดินช้านะ เนื้อเดินช้าความหมายของผมคือความแก่มันแก่ช้ากว่า ทรงยาวๆแล้วก็พูน้อยๆ ก็อย่างลูกนี้มีอยู่สี่ห้าพูเนี่ยมันจะแก่ช้า ถ้ามันลดพูลงมาให้เหลือสักสามพูอย่างเงี้ยมันจะแก่ไวครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ คือถูกหลักการหรือไม่ถูกก็แล้วแต่ทุกคนจะมองครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมเฉยๆ ถ้าไม่ถูกตามหลักการของนักวิชาการก็ต้องขออภัยด้วย <laughs> เพราะว่าผมไม่ใช่มืออาชีพขนาดนั้น เป็นไงครับ สีเนื้อก็ถือว่าโอเค แค่พอใช้ เนื้อหนึ่งครับ เนื้อหนึ่งแค่พอใช้นะ เราจะไม่อวยกันนะ เอาแค่พอใช้ไปละกัน ไม่ต้องดีมาก เดี๋ยวคนแห่ไปแย่งของ <laughs> ช่วงนี้ของแก่หายากจริง ไม่เชื่อลองไปหาเลยครับ ในตลาดเมืองทองเนี่ย มีไม่กี่ร้าน มีไม่กี่ร้านที่ทำของแก่นะ ชุดนี้เราได้มาเมื่อคืนนะ เราไปเที่ยงคืนของวันที่ สิบเอ็ด แต่ว่าเราไปคัดของของวันเช้าของวันที่ สิบสอง นะ แล้วก็มาแกะตอนบ่ายสอง ตอนนี้น่าจะบ่ายสามกว่าแล้วครับ ของวันที่ สิบสอง ผมมาเปิดร้านช่วงบ่ายเลย เพราะว่าวันไหนไปเอาของนี่คือเปิดร้านสายมาก หนามนี้ถือว่าโอเคเลย ใช้ได้โอเคครับ เสร็จแล้ว เดี๋ยวมาดูฝั่งของร้าน เจ เอ็น ทุเรียนจันทร์กันบ้าง อืม เอาลูกนี้ละกัน เพราะว่าผมแอบเจาะเช็คเนื้อไว้แล้ว เนี่ยครับ เนื้อหนึ่งไม่แพ้กันเลย ตัวนี้เปลือกจะแอบหนานิดนึงนะ ตัวนี้เนื้อจะเก่งครับ เปลือกค่อนข้างหนา ทรงยาวนิดนึง แล้วก็พูไม่ ไม่โตมาก ประมาณว่าเนื้อไม่ค่อยเยอะครับ มันก็จะเก่ง ตัวนี้มาจากจังหวัดจันทบุรีนะ อันนี้ไม่ใช่ทุเรียนใต้ครับ เป็นทุเรียนจันทร์ แต่เขตไหน อันนี้ผมไม่ฟันธงนะ เพราะว่าผมไม่รู้ ก็ออกเยอะน่าจะเป็นของโป่งน้ำร้อนนะช่วงเนี้ย แต่มันก็มีหลายเขตที่มันยังหลงเหลือแบบแปลงละเล็กแปลงละน้อย ที่เขาแขวนไว้นะ เขาไม่รูดแหม่คลิปนี้เราไปตามหาผลไม้แบบสุดล่าฟ้าเขียวกันเลยทีเดียว แต่ว่าเมื่อคืนผมไม่ได้ถ่าย เมื่อคืนไปเอาเงาะก็มืดแล้วครับ ไม่ได้ถ่ายเลย มันมองขนาดมองด้วยตาเปล่ายังมองเงาะไม่ถนัด <laughs> แล้วของครับ อ่ะ ลืม ลืมพูดเลย อันนี้เป็นของจันทร์ สีเนื้อใช้ได้ เป็นเนื้อหนึ่ง แต่ว่ามีคราบขาวเยอะกว่าของใต้อยู่นะ เปรียบเทียบกันไหม มันก็ใกล้เคียงกัน แต่ว่าเนาะ กินกันไม่ลงจริงๆครับ เนี่ยใกล้เคียงกันเลย ตอนแรกผมคิดว่ามันมันคราบขาวมันเยอะนะ แต่ว่าเอามาเทียบกันก็ใกล้เคียงกันเลยครับ ตัวนี้สีจะแอบเนียนกว่านะ ตัวนี้มันจะแบ่งสีแบบค่อนข้างชัดเจนหน่อย ก็ถือว่าเป็นเนื้อหนึ่งทั้งคู่ครับ ทั้งคู่เลย กินกันไม่ลงนะ จริงๆเมื่อคืนทั้งร้าน เจ เอ็น แล้วก็ร้านเสี่ยอาร์มหนามตึงเนี่ย ลงของพร้อมกันนะ ร้าน เจ เอ็น ก็เป็นทุเรียนจันทร์เหมือนเดิมครับ แต่ว่าเป็นของโป่งน้ำร้อน คือชุดนี้พี่เขาไม่ได้ไปดูของเองครับ คือต้นทางเอามาส่งเองเลยครับ เป็นเจ้าของทุเรียนเอามาส่งให้ ปรากฏว่าผมไปลองเคาะท้ายรถแล้วครับ มันมีหนามสงสัยหลายหนาม ผมก็เลยลองเจาะเช็คเนื้อ แล้วพี่โหน่งนะ พี่โหน่งเจ้าของร้านก็ลองไปเจาะเช็คเนื้อด้วยเหมือนกัน เจาะไปแปดลูกครับ หวานอยู่หนึ่งลูกนะ เนื้อหนึ่งหวานหนึ่งลูก แล้วก็มีเนื้อหนึ่งอีกสองลูก ที่ไม่หวานเลย มีแต่ความมันครับ แปลกมาก แล้วก็ที่เหลือคือ ไม่ต้องสืบเลยครับ เนื้ออ่อน <laughs> เนื้อตึงนะ สี สีขาวมีคราบเหลืองนิดหน่อย <laughs> ตลกมากเลย ก็สรุปแล้ว พี่โหน่งบอกวันนี้ไม่มีของขายครับ ตี ตีของกลับเลย ไม่เอาลงไว้ที่ร้าน ผมก็บอกพี่เขาอยู่นะ ถ้าเอาลงไว้ที่ร้านคือปัญหาเยอะแน่ ทางเจ้าของทุเรียนก็พยายามอยากจะให้เอาลงแบบลองแกะหนามที่มันแก่ๆที่เราคิดว่าแก่เอาไว้ เอาไว้ขาย แล้วก็ให้เขาเอาหนามตึงกลับไป ประมาณว่าเอาทุเรียนอ่อนกลับไป ให้เราคัดแค่ทุเรียนแก่ๆลงไว้ขายที่ร้าน บอกปัดไปเลยครับ จบ <laughs> เพราะว่าแกะออกมาชิมแล้วเนื้อหนึ่งนะ เนื้อหนึ่งคือมันอย่างเดียว ถ้ามันสุกมามันจะหวานให้เราไหม เนี่ยกลัวปัญหามันเยอะ พี่เขาก็เลยแบบตีของกลับไปเลยครับ ไม่มีก็ไม่ขาย เดี๋ยวรอลงไปทำของใต้ วันนี้ร้านเสี่ยอาร์มหนามตึงก็เลยเป็นพระเอกเลยครับ ไม่มีคู่แข่ง <laughs> ขายอยู่คนเดียว สีเนื้อจากร้าน เจ เอ็น ทุเรียนจันทร์เป็นไงบ้าง สีสันใช้ได้เลยนะหนึ่งครับ เดี๋ยวเราสลับมาที่ร้านเสี่ยอาร์มหนามตึงกันบ้าง เอาลูกไหนกันดี ลูกนี้ไหม อ่ะ ลูกกลมๆหน่อย เสียงเป็นกรอบนอกนุ่มในนะ ลูกนี้เปลือกบางมาก หนามจีบด้วย เดี๋ยวมาลองของกันหน่อยละกัน จะแน่กันสักแค่ไหน สุกเพราะแก่หรือสุกเพราะโดนน้ำยาแรง <laughs> โอ้โห แก่จริงนะเนี่ย ชอบ อย่างชอบเลย เอ เราจะเจอของอ่อนไหมนะ อยากจะเจอทุเรียนอ่อนของร้านเสี่ยอาร์มหนามตึงจังเลยครับ ให้ทุกคนได้ตกใจ รอบหน้าทุกคนจะได้ไม่ต้องไปแย่งของกับผมนะ <laughs> เห็นแก่ตัวอีกแล้ว เนี่ยถ้าเสี่ยอาร์มดูคลิปก็คงจะหัวเราะเลยนะ โธ่ทำกันได้ลงคอ อ่ะ ลูกนี้ถือว่าโอเคครับ แค่เช็คเนื้อก็ผ่านแล้ว อมน้ำไหมเนี่ย แต่ก็แกะมาไส้แห้งดีอยู่นะ แต่ว่าช่วงนี้ทุเรียนใต้น่าจะอมน้ำเยอะอยู่ อุ้ย ลูกนี้เป็นเตาเผาครับ นี่เลย เป็นเตาเผา แบบนี้ไม่ได้อยู่ในกติกาการเคลมนะ เขาเคลมกันคือทุเรียนอ่อน ทุเรียนแก่เป็นเตาเผาหรือว่าเป็นท็อปอย่างเงี้ย เขาไม่รับเคลมกัน เราต้องยอมรับสภาพ เพราะว่าของมัน มันเกินที่เราจะกำหนดได้นะ อือหือ อ่า ภูนี้สวยๆเลย ใช้ได้ โอเค ภูนี้ก็สวย โอ้ย ภูนี้เป็นเตาเผาตรงตูดนะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า ตัดตูดทิ้งไปเลยครับ ถ้าถึงข้างในก็เอาไว้กิน มีหลายคนเขาถามกันเข้ามาในคอมเมนต์นะ สำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามใหม่ ถามว่าผมขายอยู่ตรงไหน ผมขายอยู่ข้างสถานีตำรวจนะ นี่เลย สถานีตำรวจอำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครนะครับ ก็ผมอยู่ข้างเลย ข้างสถานีเนี่ย ฝั่งทางนี้ก็เป็นบ้านของนายอำเภอครับ เป็นบ้านพักนายอำเภอ อำเภอพนานิคมเป็นอำเภอเล็กๆ เนี่ย ตรง ตรงนี้ก็เป็นเทศบาลครับ ส่วนฝั่งทางซ้ายก็ที่ว่าการอำเภอครับ ก็อยู่ในตัวเมืองเลย แต่ว่าเป็นตัวเมืองอำเภอเล็ก วันนี้เราก็มีแพ็คละร้อยเหมือนเดิมครับ ก็ชั่งเนื้อโลละสี่ร้อยนะ ผมยังขายยืนพื้นอยู่ ชั่งเนื้อโลละสี่ร้อย วันนี้ก็มีทั้งถาดละร้อยแล้วก็ถาดละสองร้อยบวกครับ ประมาณนี้เลยสีเนื้อราคาไม่แรงนะสำหรับผมคิดว่าราคาถูกมากสำหรับทุเรียนเนื้อแบบนี้นะ ราคาไม่แรงแต่ว่าทุเรียนอร่อย อร่อยอย่างแรง <laughs> อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวเรามาถ่ายกันต่อ เมื่อกี้ลูกค้าเข้าร้าน <laughs> เดี๋ยวมาหาลูกของร้าน เจ เอ็น ทุเรียนจันทร์นะ น่าจะได้ลูกนี้แหละ อึ๊บ น่าจะสุกพอดี ลูกนี้ผมเจาะเช็คไปแล้วเมื่อวานนะ มันกรอบ วันนี้ก็น่าจะโอเคครับ ป๊าบ สีสันใช้ได้เลย จ๊ะเอ๋ โอ้โห สีสวยมาก เนี่ยครับ เนื้อกำลังกินเลย สุกพอดีนะ ไม่กรอบนอกนุ่มในครับ สุกพอดี ถ้าเรากินทุเรียนเนื้อนี้นะ มันจะได้แบบรสชาติของทุเรียนเต็มๆครับ ทั้งกลิ่นทั้งรสชาติมาเต็มเลย เนี่ยครับ อือหือ เนื้อน่ากินมาก ภูของเขามันอ้วนดีนะ ได้เนื้อเยอะครับ อ่า ลูกค้าเข้าอีกแล้ว เลือกเลยครับ โอเค ลูกนี้เสร็จไปแล้ว สวยใช้ได้เลย ตอนนี้ก็เวลาประมาณหกโมงกว่าๆนะ ก็หยุดแกะแล้วครับ ระบายของออกให้หมดแล้วก็ปิดร้านกัน น่าจะพอแค่นี้แหละ เพราะว่ามันใกล้มืดแล้วครับ เงาะก็พอแล้วนะ เอาใส่ถุงให้หมดเลย ถุงละสามโลครับ สามโลร้อย ต้นทุนมายี่สิบบาท กำไรดีนะ เงาะเนี่ยก็ไม่น่าเกลียดมาก ผลมันสดดีนะ มันแข็งดีครับ ก็อยู่ได้ประมาณสองวัน สองวันขายให้หมดครับ เงาะอีสานมันเสียไวนะ <laughs> ที่ผมขายมาคือมันเสียไวครับ จริงๆมันก็ยังสดอยู่ แต่มันก็เน่าแล้ว <laughs> บางลูกนะ บางลูกมันก็จะเริ่มเน่าวันที่สามครับ ส่วนวันที่หนึ่งกับวันที่สองนี่ยังได้อยู่ ยังสดอยู่ ก็วันนี้เรื่องราวโดยประมาณครับ ก็เดี๋ยวขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ เอาไว้เรามาเจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ